ประสานนโยบายกับพรรคพร้อมทำทันทีบัตรประชารัฐ7
ของนะครับพี่ผมดร.ปรีชานะครับเบอร์ 4นะครับพี่สาวฝากด้วยนะครับนะฮะกับข้าวอร่อยเคยมานั่งทานอยู่ที่นี่ครับตอนโควิดนะครับ
บอกคนในบ้านด้วยนะป้า
นะครับบอกคนในบ้านด้วยนะครับนะครับวันนี้เบอร์ 4นะครับนะครับวันนี้เห็นนะครับ เป็นนะครับขอบคุณมาก นะครับ เป็นไงครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ พี่อยู่นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สาวพี่ชายที่รักวันนี้ผมดร.ปรีชามาถึงบ้านแล้วนะครับพี่ยังไงฝากด้วยครับนะครับทานข้าวยัง ครับ ครับ หมาแมวจรจัดนะครับที่ผมเป็นเลขานายกอบจ.อันนี้สนามกีฬาและตรงนี้ร่วมดูแลนะครับเพื่อจะพัฒนาปทุมธานีครับด้านหลังนี้นะครับนี้ผมเป็นข้าราชการบำนาญนะครับที่จะมาดูแลนะครับฝากด้วยนะครับฝากด้วย นะครับฝากนะครับของพวกเรานะครับก็วันนี้ผมดร.ปรีชานะครับ นะฮะมาดูแลกันนะครับ อันนี้คือผลงานที่จะทำมานะครับก็คืออันนี้สร้างนะครับที่พักพิงหมาแมวจรจัดนะครับแล้วก็สนามกีฬาอันนี้จะทำเป็นปอดของพี่น้องเราคือสามสองที่จะเป็นปอดให้คนของบ้านเราเนี่ยครับพี่นะครับขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากครับ
ฝากเบอร์ 4ด้วยนะคะ เบอร์ 4ด้วยนะคะคุณพี่
ไม่จะฝากหลวงพ่อก็น่าเกลียดหลวงพ่อนะครับเวลาบิณฑบาตบอกได้ครับว่าลูกศิษย์พรรคพลังประชารัฐนะพี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นผลงานที่ทำมาแล้วนะครับก็คืออันนี้หมาแมวจรจัด ผลงานนะครับอันนี้ ทำที่พักหมาแมวจรจัดนะครับบ้านเราจะต้องมีหมาแมวจรจัด อาจจะรบกวนพี่น้องซอย 8นิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องขอเวลานะครับใกล้เลือกตั้งเข้ามาแล้วนะครับผมดร.ปรีชานะครับคือหลังหมู่บ้านภาษา2ครับต่อไป ครับจะได้ออกกำลังกายนะครับจะได้แข็งแรงครับขอบพระคุณมากนะครับนะครับเบอร์ 4นะครับเห็นหน้าจริงๆนะครับนะครับตรงนะฮะ ฮะ
ในซอยนี้ด้วยนะยาย
ฮะฝากคุณยายนะอันนี้ตัว นี่ตัวจริงเสียงจริงนะคุณยาย ตัวจริงเสียงจริงนะครับนะครับอันนี้ได้ที่แล้วแล้วก็สนามกีฬาแต่อันนี้ที่อยากทำแต่ว่าพัฒนาไปส่วนหนึ่งแล้วก็คือสระน้ำพระราม 9แห่งที่2สระพระราม 9แห่งที่2หลังหมู่บ้านพฤกษา 12นะครับซึ่งจะเป็นปอดของพวกเราหมดนะครับนี่ก็ฝากคุณยายด้วยครับเรื่องของสนามกีฬาแต่ที่อยากทำที่สุดเลยนะพี่ก็คือปอดของคนบ้านเราคือคลองสาม อุดจมูกไว้นี่อย่างนี้ลูกนี่อุดจมูกอย่างนี้เลย <laughs> เดี๋ยวหายใจไม่ออกลูก
สังฆรัตนังโอตตะโอตมาภะ โย มนาโพสกุณาสตาโต ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันตัวอนัตตา ราชเสมานาจตาภวตุเตชยมา
นะครับก็คือผมมาที่นี่หลายครั้งมากนะครับ มาเกือบทุกครั้งที่เป็นผอ.กศนอยู่ และวันนี้ก็ดีใจนะครับ แล้วก็มีฝากวันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับลงในพื้นที่ตำบลคลองสามนะครับในหมู่บ้านพฤกษา9นะครับ ก็ได้ไปแนะนำตัวให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านพฤกษา9ก็ได้รับความตอบแทนนะครับ แล้วก็ได้รับความขอบคุณมาเยอะนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆที่พรรคพลังประชารัฐได้มอบมาให้นั้นนะครับ ก็จะทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มีพี่น้องนะครับฝากบอกถึงนะครับท่านนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่าที่บอกว่า 3,000 5,000 นะครับทำได้เลยไหมได้ครับ ถ้าเลือกดร.ปรีชาออกมานะครับวันนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสมาร่วมนะครับงานนะครับที่ วิลล่านะครับในนวนครนะครับสำหรับในนวนครเนี่ยนะครับผมได้มีความมุ่งหวังมานานแล้วนะครับ แล้วก็เห็นมาตลอดว่าในนวนครเนี่ยครับต้องประสานนะครับ เพราะว่านวนครเนี่ยเป็นบริษัทเอกชนนะครับ ซึ่งเวลาที่ฝนตกนะครับข้างนอกน้ำจะท่วม ฉะนั้นพนักงานก็จะมาทำงานไม่ทัน ฉะนั้นในเรื่องของน้ำท่วมแก้ปัญหาน้ำท่วมในรอบนอกของนวนครเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ซึ่งนะครับผมก็จะนำเสนอแผนนะครับให้กับพรรคพลังประชารัฐนะครับลงมาดูนะครับได้แก้ไขปัญหาให้กับนวนครแล้วก็พี่น้องที่ใช้แรงงานในนวนครนี้ทั้งหมดนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับดร.ปรีชาชื่นชนกพิบูลนะครับเขต3นะครับ เบอร์4นะครับที่ลงมาครั้งนี้นะครับมีความตั้งใจนะครับที่จะมาพัฒนาจริงๆครับขอฝากไว้ด้วยครับเบอร์4นะครับ